ใช่ไมงไม่ต้องกดอะไรมาเว้ย์เชน,นี้จบพอดีเพื่อนจบพอดีนี่ธันการนีไ่ไปแตะมือประตูามาเด,ดวนท้ง้าเลยค่อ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 ย

ถ่ายใหม่ลูกถ่ายใหม่ก็ถ่ายอยู่นะถ่ายใหม่ได้ให้พี่น้ำเตยเปล่าไล้ลูกเดี๋ยวเอาไปมาจากไหนถ่ายใหม่เลยเหรอก็อยู่กันเลยเหรอะก็อยู่อันเลยเหรอไม่ไม่ไม่หดก็เลยเจ๊ระวังตัดเองใช่ไหมเดี๋ยวจะไปตัดเองเออใช่ใช <All> ่เออ่ะอ่ะอ่ะป้าปิดพัดลมให้เลยป่ะ ตีพัดลมตุงแก้แบบมีไหมปลาคือมาสอง้อนหนูนนของหนมีมีสองเอาไปได้เอาุ่งนี้จะให้โดูวติดเข้าไปเล็แกะวลติดเลยหนูก็ติดได้อนี่้เพื่อน่ไนอยากเล่นอยากองหนูตดได้ไหมลูกเป็นเรื่องมีหมเคยเจอเจ้าของเลย Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday to you. Happy birthday to you. That <laughs>